นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยานะคะ ที่ได้ออกมาเผยค่ะว่าโดนคุณแม่ปาสั่งห้ามโชว์เซ็กซี่ แล้วก็ออกมาตอบคำถามหลังหมอดูทัก ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนหนุ่มณเดชน์ค่ะ เซ็กซี่ไม่เบาเลยล่ะค่ะ แม้จะมีกระเป๋าบัง หลังนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาได้โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำลงไอจีหลังแวะเที่ยวชายทะเลที่ซานดิเอโก สหรัฐอเมริกาค่ะ งานนี้เธอยอมรับว่าหวานใจอย่างณเดชน์ไม่ได้ห่วงอะไร แต่กับคุณแม่ก็มีสั่งเบรกเรื่องนี้ไว้ ทางนี้เธอยังตอบคำถาม หลังมีหมอดูทักว่าปีนี้จะบินไปงานต่างประเทศ จนกระทบความสัมพันธ์กับหวานใจ เพราะไม่มีเวลาให้กัน ไปฟังเสียงของสาวยาย่ากันหน่อยค่ะ
โหยมีรูปเยอะมากแต่ว่าแม่คัดกรองเหลือแค่นี้ค่ะ
เหรอ สรุปคนคนที่ไม่ลงคือแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่าแล้วพี่พี่แบร์เรา
แม่ห้ามหรือพี่แบร์ห้ามคะ
เออ
แม่ห้าม
แสดงว่ารูปเซตนี้ไม่ให้พี่แบร์เห็นเลย
ให้ให้ให้เขาดูค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารูปที่ไม่ได้ลงนะ
นั่นแหละ
อ่ะฮะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าสวยดี
อืม
รู้สึกที่หลายคนแซวว่าอยากให้เอากระเป๋าออก
เออ
เปิดพื้นที่ให้จินตนาการ
มีหมอดูทักเราลูกว่าบินเยอะ
เออจะบินบ่อย
จนจะมีปัญหาเรื่องความความสัมพันธ์ความรัก
ความรักพี่แบร์อาจจะงอนได้ เพราะว่าเราบินเยอะ
เออ
ใครพูด ถ้าเราไม่เจอกันแป๊บๆก็ก็รู้สึกว่าอะไร
เพราะว่า เปลี่ยนไปแล้ว
อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
คิดถึงพี่แบร์ว่างั้น
ใช่ค่ะ แต่แต่รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรค่ะ
พี่แบร์เขางอนไหมอะไปบ่อยมากเลยอะ
โอ้เขาเขาดีใจกับหนูที่ได้แบบได้ประสบการณ์ชีวิต
เหรอ